Hi สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่หมอออมมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูในหัวข้อที่ว่า เอ๊ะเดี๋ยวลืมก่อนไปดูต้องเชื่อมั่นในตัวแม่หมอก่อนนะ แล้วเชื่อมั่นในการ์ดในไพ่โอราคุรุสำรับนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพจแม่หมอให้ด้วยนะคะ ฝากเพจแม่ดูผูกดวงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ตามนั้นอ่ะมาค่ะ การ์ดใบที่หนึ่งเอ้ยลืมหัวข้ออะไรเนี่ยแม่หมองงเฮ้ยขอโทษค่ะ ช่วงนี้เพื่อนรักเพื่อน love นะคะ คิดยังไงกับคุณคิดถึงหน้าเพื่อนคนนั้นนิดนึงค่ะว่าเอ๊ะช่วงนี้เพื่อนคนนี้ค่ะแอบคิดยังไงกับคุณอยู่นั่นเองนะโดยการ์ดใบที่หนึ่งคิดถึงหน้าเขาเลยค่ะหนึ่งค่ะ อ่ะการ์ดใบที่สองค่ะคิดถึงหน้าเขาเลยค่ะสองค่ะ การ์ดใบที่สามกองสุดท้ายค่ะคิดถึงหน้าเขาเลยสามค่ะ สามกองนี้นะคะมาค่ะเริ่มเลยชาวกองที่หนึ่งเพื่อนคุณนะคะเขาคิดยังไงกับคุณคะ เอาเป็นว่าช่วงนี้ถ้าคุณมีแผนที่จะเดินทางไปไหนไปไหนไปเที่ยวด้วยกันไปไหนมานี่ไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้จะได้มีเกณฑ์เดินทางนะแต่เมื่อทางไปแล้วหรือจะกลับมาแล้วเนี่ยจะรู้สึกถึงความแตกต่าง ทุกคนแม่หมอจะบอกว่าไอ้ที่เราจะต้องเดินเนี่ยไม่ว่าจะขึ้นเครื่องบินหรือรถอะไรรถม้าเรือเม อะไรไม่รู้แล้วแต่รถละกันขอให้เป็นยานพาหนะค่ะจะรู้สึกว่าเราจะได้รู้จักคนคนนั้นมากขึ้นจากการเดินทาง เพราะแบบ จะลงเครื่องบินไปได้หรอถ้ารู้สึกไม่ชอบเพื่อนคนนี้มันก็ไม่ได้ถูกไปคนที่ไปด้วยก็นั่งฟังไปเถอะมันบ่นมันเพ้ออะไรเงี้ยต้องนั่งเห็นกริยาท่าทางอะไรของเขาไปอะค่ะ ประมาณนั้นมันไปไหนไม่ได้ไงก็จะได้เรียนรู้อะไรกันเยอะมากระหว่างการเดินทางแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันแตกต่าง มันแตกต่างกับกูแล้วว่าเฮ้ยมันคิดคนละแบบกับกูแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกแค่การแตกต่างแต่ก็ไม่ถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งสมมติว่า เขาให้แวะบ่อยแนะนำเอ้ยไม่ใช่ <laughs> สมมุติพูดอะไรอะแม่หมอโอ้ยงงอะให้แวะนู่นแวะนี่คุณจะรู้สึกว่าจะแวะอะไรนักหนากูอยากจะรีบอยากจะถึงอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบเนี้ยค่ะคุณจะรู้สึกถึงการแตกต่างของเขาเนาะประมาณนี้จ้ะอ่ะชาวกองที่สองค่ะใบนี้ค่ะ เอาจริงๆคุณนะเป็นคู่เวรคู่กรรมกันปะเนี่ยเพื่อนคนเนี้ยประมาณนั้น โอ้โหระวังอารมณ์ระวังคำพูดนิดนึงนะคะที่จะมีการปัญหามีไฟกันหรือเพื่อนของคุณคนเนี้ยพูดแรงพูดตรงจนรู้สึกน่ารำคาญจนรู้สึกคุณสตันไปเลยจนรู้สึกตกกระจายไปเลยอะไรแบบนี้ก็ได้แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรแค่ระวังคำพูดอารมณ์หงุดหงิดของเขานั่นแหละอะไรประมาณนี้อาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้หรือกับคนอื่นแล้วเขามาแบบระบายให้คุณได้ฟังอะไรแบบนี้ค่ะแต่โดยรวมก็ไม่เอาถึงขั้นเลิกคบนะก็ไปเรื่อยๆดั่งสายน้ำแบบนั้นเลยจ้าโอเคตามนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูชาวกองที่3ค่ะสุดท้ายท้ายสุด ช่วงนี้ระวังไหมระวังค่ะ กับเพื่อนนะ ถ้าไม่เป็นกับเขาก็เป็นกับตัวเรานะคะ จะมีคนในบ้านของเพื่อนคุณเจ็บไข้ได้ป่วยป่วยมากๆ จนเขารู้สึกว่าอยากปรึกษาหรืออยากให้คุณช่วยแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณช่วยเขาไม่ได้เต็มที่อ่ะประมาณนี้จะมีเรื่องหงุดหงิดใจกันนะคะ หรือถ้าไม่ใช่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านของเขาหรือคุณนะ สองก็จะเป็นประเด็นที่ว่าแบบ ช่วงเนี้ย มีเรื่อง มาระบายแล้วก็ทำให้รู้สึกว่า คุณหรือเขาช่วยกันไม่ได้จะมีปัญหานู่นนี่นั่นเกิดขึ้น มันจะอะไรก็แล้วแต่ใดๆก็แล้วแต่บางคนอาจจะผู้ใหญ่อะให้เลิกคบกันไปเลย เพื่อนคนนี้ไม่ดีอะมึงเลิกคบไปเลยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้ระวังปัญหานะชาวกองที่3นิดนึงเนาะอาจจะเอาถึงขั้นเฮ้ย คบกันอยู่ดีๆก็เลิกคบกันไปแบบนี้ก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะเป็นแนวทางอย่าเพิ่งซีเรียสและอย่าเพิ่งไปไฟกับเพื่อนนะคะ ก็ให้แค่รู้ความคิดของเขาว่าช่วงนี้เขาคิดยังไงกับคุณนั่นเองค่ะ ประมาณนี้จ้ะก่อนไปอย่าลืมค่ะ กดแชร์กดรับพลังงานกลับไปด้วย ใครไม่ดีก็ให้เตรียมตั้งรับและป้องกันนะจ๊ะ โอเค ตามนี้ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอออมมี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ